เมื่อกี้นะครับนะเรารู้แล้วว่า y เท่ากับลบภายในวงเล็บ x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2บวก2นะครับให้กราฟเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับนะที่มีจุดยอดอยู่ที่1 2นะครับตรงนี้มาพิจารณาข้อความนะครับที่เขาจะให้เติมนะครับนะครับเป็นกราฟเส้นโค้งพาราโบลานะครับพาราโบลานะครับระบุด้วยคว่ำหรือหงายนะครับนะก็คว่ำนะครับเพราะว่าเราได้ค่า a ตรงนี้เห็นไหมเป็นค่าลบนะครับก็คือลบ1นะครับนะแกนสมมาตรก็คือเส้นตรงx เท่ากับ h จำไว้เลยนะครับ x เท่ากับ h แล้วก็ค่อยมาไล่ดู h เท่ากับอะไรนะครับนะก็คือ h เท่ากับ1นะครับก็คือเส้นตรง x เท่ากับ1นะครับนะครับถ้าดูเส้นตรง x เท่ากับ1เนี่ย ก็คือเส้นนี้นั่นเองนะครับเนี่ยมันแบ่งครึ่งนะครับเส้นสีเขียวตรงนี้ก็คือแกนสมมาตรนะครับ x เท่ากับ1นะครับ x เท่ากับตัวเลข1ตัวนะครับเส้นตรงก็จะขนานกับแกน y เห็นไหมนะครับนะตามที่เราเรียนเส้นตรงนะครับ มีจุดสูงสุดนะครับถามว่าทำไมได้จุดสูงสุดครับมันเป็นกราฟคร่อมนะครับจุดยอดสูงสุดก็คือ hk นั่นเองนะครับจุดยอดนะครับนะก็หยิบมาเลยนะครับนะ h ก็คือ1ค่า k นะครับเนี่ยk ก็คือ2นะครับในเมื่อมันเป็นมีค่าสูงสุดนะครับหรือว่ากราฟคร่อมนะครับ เห็นไหมที่คว่ำตรงนี้นะครับมันจะให้ค่าที่สูงที่สุดก็คือดูที่ตัว y นะครับไม่มีค่าอื่นที่สูงกว่า2แล้ว2นี่มากที่สุดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นค่านะครับที่สูงที่สุดก็คือ2นะครับก็คือดูที่ y หรือว่าค่า k ตัวนี้นะครับผม